สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Counter Strike กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ เข้าใหม่นะครับผมและเป็นตัวละครที่น่าจะเก่ง แล้วก็ในเซิร์ฟเกาหลีน่าใช้กันเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวใหม่ที่ชื่อว่าโรซาเลียเดอฟรีเดย์นะครับผมตอนนี้กำลังมีให้สุ่มอยู่นะและตอนนี้ก็มีตัว awake ตัวแรกนะครับเป็นวาคิรีคนสุดท้ายเดี๋ยวก็คือฮิลเดที่ได้ตื่นขึ้นแล้วนะครับก็สามารถไปหาได้นะแต่ผมคิดว่า ตัวจะประมาณไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมจะไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีคลิปเปิดน้องโรซาเลียหรือว่าอาจจะใส่เข้าไปเลยก็ได้นะ ไหนๆก็พูดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะ โอเค
Weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting the taxi, kissing the backseat.
สำหรับตัวน้องนะครับผมจะเป็นสายยิงจู่โจมประเภทอากาศนะครับโจมตีโดยรอบตัวนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งคือจะเป็นสายไรเฟิลนะครับเป็นสายเคาน์เตอร์เนาะแล้วก็จะเป็น ตัวที่อยู่บนอากาศนะครับผมแล้วก็โจมตีทั้งพื้นดินแล้วก็ทั้งอากาศเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เซตอุปกรณ์ที่ผมจะใส่เนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะเพราะฉะนั้นผมจะเอาแค่ออฟรองกับออฟหลักก่อนนะครับ พวกโล cooldown ต้าน พวก ที่บวก buff แล้วพวกนี้อยากจะไม่ใส่จะลองวิเคราะห์ดูก่อนนะ ว่าจะใส่อะไรแต่คิดว่าผม ว่าจะใส่ damage critical นะครับผมหรือว่าอาจจะใส่เป็นลด cooldown นะครับเพราะว่า ulti ของน้องเนี่ยสุดจริงๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่านะครับ skill แรกก็ปกติเป็น damage พื้นฐานนะครับ ก็ยิงลูกไฟไปเนาะ ก็สำหรับ skill passive เนี่ยถือว่าดีสุดๆนะครับดีมากเลย นะเดี๋ยวเรามาดู skill passive กันนะครับเพิ่มพลังโจมตีถาวร 1.5% ทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูได้สูงสุด 15% นะครับผม ของในแต่ละด่านนะครับสมมติว่าเราไปลง PVP แล้วเราฆ่าศัตรูได้10ตัวมันก็จะเพิ่ม damage ถาวรใน PVP ตอนที่เราลงตอนนั้น 15% นะครับผม ก็คือจะไม่บวกถาวรทั้ง stat ตอนที่ออกมานะครับหรือก็คือเฉพาะ ด่านนั้นๆที่เรากดลงไปนะทุกครั้งที่ฆ่ามอน10ตัว ก็จะได้พลังโจมตีสูงสุด 15% นั่นเองนะ แล้วก็เมื่อเลเวล2ถึงเลเวล4จะเพิ่มพลังชีวิต 20% นะครับ เลเวล5ก็คือต้านทาน damage ทั้งหมดเป็นเวลา4วิหลังจากวางตัวโรซาเลียลงไปนะครับหรือก็คือเป็นอมตะ4วินั่นเองนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันดีมากๆด้วย เดี๋ยวเรามาดู skill พิเศษกันดีกว่านะครับยิงลำแสงพลังใส่ศัตรูข้างหน้าสร้าง damage หยุดนิ่งและ damage AOE นะครับ เวล2ถึงเวล4เพิ่ม damage 25% นะครับผมแล้วก็เลเวล5เมื่อวางโรซาเลียซ้ำจะ reset cooldown skill พิเศษนะครับผมแล้วก็เป้าหมายในโหมด skill พิเศษจะหยุดนิ่ง นะฮะ ก็คือเวลาน้องกด ไอ้ skill พิเศษครั้งที่2หลังจากวางตัวน้องอีกรอบนึงเนี่ยศัตรูจะหยุดนะครับหยุดนิ่งก็คือจะไม่ทำอะไรเลยนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ไม้ตายกันดีกว่านะครับลุกขึ้นจากบัลลังก์และเรียกดาบเพลิงออกมาเหวี่ยงหนึ่งครั้งสร้าง damage เป็น AOE ใส่ศัตรูข้างหน้าและทำให้ศัตรูลอยขึ้นบนอากาศเลย นะครับก็คือติด stun นั่นเอง เวล2ถึงเวล4บวก damage 25% ของ ultimate นะครับ แล้วก็เวล5จะลด cooldown skill ไม้ตาย15วิเมื่อวางตัวโรซาเลียซ้ำนะครับ skill ของน้องเนี่ยดีสุดไปเลยนะครับเพราะว่า ulti หรือ passive เนี่ยส่วนใหญ่ ที่ผมคิดว่าดีสุดๆก็จะเป็น passive เนาะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ผมจะใส่ก็จะเป็นพวก critical หรือว่าลด cooldown เอามาลด cooldown ไม้ตายหรือว่าเสริม critical เอามา เล่นกับท่าไม้ตายหรือว่าเพิ่ม skill ติดตัวนะ เดี๋ยวเรามาดู skill ของน้องกันดีกว่านะฮะ ก็อันนี้คือ skill พิเศษนะครับหรือว่าคือ skill ไม่ใช่ ultimate นะอันนี้คือตีธรรมดานะผม เพิ่มพลังโจมตีเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าไอในโหมดฝึกซ้อมนี้โจมตีหนึ่งครั้งจะนับเป็นค่าได้หนึ่งตัวนั่นเอง ตอนนี้ passive ก็ครบเรียบร้อยนะครับเพิ่มพลังโจมตี 15% เนาะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ skill คืออันนี้ก็คือ 15,023 ตอนไม่ติด critical นะครับผม ตอนติด critical แล้ว 24,000 ตอนนี้โรซาลีของผมเวล86นะครับ เรามาดูไม้ตายกันดีกว่าเนาะ กดไม้ตายเลยโอเคลุกออกมาจากบัลลังก์นะครับดาบลงทันปาดทีนึง แรงมากนะ แล้วก็ทำให้ศัตรู stun ด้วยนั่นเองแต่นี่เป็นมอนใหญ่มันเลยไม่ stun นะครับ เดี๋ยวติดคีก็ 22,000 อย่างเงี้ยนะครับคือตัวน้องมันแรงมากๆเลยนะครับขนาดยังอัพเวลไม่เต็มร้อยนะ แรง นะแรง สุดๆไปเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวตัวน้องโรซาเลียแล้วก็แนวทางการปั้นนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน